สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง suphakinchannel เช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูโปรแกรมอขออภัยครับ วอลเลย์บอลยุวชนหญิงครับย้ายมาที่แข่งที่ประเทศไทยนะครับจากอุซเบย์ เอ วี ซี เตรียมย้ายศึกยุวชนโยกจัดที่เมืองไทย เอ วี ซี หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย เตรียมย้ายการแข่งขัน ยุยุวชนหญิงชิงแชมป์เอเชียจากอุซเบกิสถานมาจัดที่ไทยเนื่องจากติดปัญหา จากชาติเจ้าภาพ เรืออากาศโทชาลิต วงศ์ประเสริฐ รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี เปิดเผยว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถานจะย้ายมาชิงชัยที่ประเทศไทย ศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นยุวชนหญิงเดิมทีจะแข่งขันณกรุงทาชเคนต์ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ หกถึงสิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่เนื่องด้วยเจ้าภาพมีปัญหาเรื่องของคณะกรรมการการบริหารของสมาคมวอลเลย์บอลอุซเบกิสถานจึงไม่สามารถจัดการแข่งขันในรายการนี้ได้ และทาง เอ วี ซี มองว่าประเทศไทยมีความพร้อมและศักยภาพในการจัดการแข่งขันที่ดีจึงจะย้ายการแข่งขันในรายการนี้มาจัดที่ประเทศไทย โดยจะคงกำหนดชิงชัยในวันที่ ในวันและเวลาเดิมและคาดว่าจะใช้สนามยิมเนเซียมศูนย์กีฬาเทศบาลนครปฐมจังหวัดนครปฐมเป็นสนามแข่งขัน สำหรับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลยุวชนหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสอง มี สิบเอ็ด ทีมประกอบไปด้วย อุซเบกิสถาน ญี่ปุ่น จีน ไทย เกาหลี ไต้หวัน คาซัคสถาน อิหร่าน อินเดีย ออสเตรเลีย และฟิลิปปินส์โดยในรายการนี้จะแบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ ห้า ทีม และกลุ่มละ หก ทีม แต่ละกลุ่มแข่งขันแบบครบกันหมดทีมอันดับหนึ่ง อันดับสองผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนทีมอันดับสาม อันดับสี่หล่นไปแข่งขันในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ผลการจับสลากแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ หนึ่ง อุซเบกิสถาน ไทย เกาหลี ออสเตรเลีย และอิหร่าน กลุ่ม บี ญี่ปุ่น จีน ไทย ญี่ปุ่น จีน ไต้หวัน ฟิลิปปินส์ อินเดีย และคาซัคสถาน ขณะเดียวกันเรืออากาศโทชาลิตยังเผยว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี จะทำการปรับระดับอายุของการแข่งขันในรายการยุวชนเยาวชนของประเภททีมชายและประเภททีมหญิงของศึกชิงแชมป์โลกมาให้อยู่ในรุ่นอายุเดียวกันด้วย ซึ่งเดิมทีศึกชิงแชมป์โลกในอายุ รุ่นยุวชนชายจะเป็นรุ่น ยู สิบเก้า และยุวชนหญิงจะเป็นรุ่น ยู สิบแปด ซึ่งในครั้งต่อไปจะปรับรุ่นอายุให้เท่ากันที่ ยู สิบเก้า ส่วนในรุ่นเยาวชนชายจะเป็น ยู ยี่สิบเอ็ด และเยาวชนหญิงจะเป็น ยู ยี่สิบ และในครั้งต่อไปจะปรับอายุให้เท่ากันที่ ยู ยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ เอฟ ไอ วี บี เล็งเพิ่มการแข่งขันในรุ่น ยู สิบเจ็ด ชิงแชมป์โลกเข้ามาอีกหนึ่งรายการอีกด้วย นี่ค่ะก็เป็นการปรับเปลี่ยนเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับวอลเลย์บอลยุวชนหญิงนะครับชิงแชมป์ ชิงแชมป์ชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ